ครูจะขึ้นต้นด้วยโชคลาภให้กับคุณฟังให้ดีนะคะทําไมครูให้เบอร์โชคลาภขึ้นหน้าด้วยโชคลาภตัวต่อไปครูจะให้เสน่ห์กับคุณโชคลาภมหาเสน่ห์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรวยมหารวยจดไว้นะคะเบอร์ที่ครูจะให้คุณเบอร์นี้เป็นเบอร์โชคลาภเสน่ห์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรวยมหารวย นะคะเบอร์นี้รวมกันทุกคนคะ่ะแล้วที่สำคัญนะคะในเบอร์นี้เบอร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกับเบอร์ของสุขภาพจะเป็นอันเดียวกันนะคะจะรวมอยู่ในอันเดียวกันนะก็จะเป็นโชคลาภเสน่สุขภาพดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็รวยมหารวยนะคะแล้วเบอร์นี้ครูให้ไปแล้ว หนึ่งวิธีการง่ายมากค่ะทุกคนให้คุณน่ะเห็นเบอร์นี้เหมือนที่คุณเห็นสี่ห้าหกอะค่ะสี่ห้าหกเปิดกระเป๋ามาเห็นสี่ห้าหกเมื่อ,อไหร่ที่คุณจะโทรศัพท์ไปหาใครก็ตามให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วเบอร์ที่คุณโทรที่คุณโทรอยู่เนี่ยคือเบอร์นี้นั่นหมายความว่าคุณอาจจะติดไว้ที่มือถือหรืออาจจะท่องไว้เวลาคุณจะโทรหาใคร หรือจะติดต่อใครให้คุณเห็นเบอร์นี้ให้บ่อยที่สุดให้คุณเชื่อได้ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของคุณจริงๆนะคะเพราะคุณจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์แบบเยอะเหมือนกันทําไมคนเปลี่ยนเบอร์เราไม่ได้ผลเพราะคุณไม่เคยรู้สึกกับเบอร์ที่คุณใช้เลยเข้าใจไหมมันจึงไม่ได้ส่งผลอะไรเพราะสมัยนี้ค่ะมันไม่เหมือนสมัยก่อนเธอเบอร์โทรเธออะไรศูนย์แปดหนึ 8, 7, ่งเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าคุณจะจําได้เลยเพราะทุกคน เราจะจําเบอร์มือถือตัวเองเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยจํากันแล้วค่ะก๊อปปี้วางค่ะก๊อปปี้ส่งค่ะทุกวันนี้เบอร์โทรคุเบอร์อะไรวะยังจําไม่ได้เลยค่ะเพราะเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเหมือนสมัยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเบอร์นี้จะต้องเป็นเบอร์ที่คุณใส่ใจอะคะ่ะเป็นเบอร์ที่คุณเข้าใจว่าเป็นเบอร์ของคุณจริงๆนะคะเพราะเขาจะทําให้ชีวิตคุณเฟื่องฟูนะโอเคนะอ่ะโจทย์ค่ะให้เบอร์นะคะสามตัวแรกคุณจะใส่อะไรแล้วแต่เลยถ้าเป็นครูคุณใส่สี่ห้าหกนะคะ เลขที่ครูจะให้คุณและให้คุณใช้ใช้ไม่ใช้แล้วแต่คุณนะคะคือสองหกสองสี่เก้าห้าหกค่ะสองหกสองสี่เก้าห้าหกนี่คือเบอร์ประจำตัวเป็นเบอร์เมตตาที่ครูให้คุณนะคะเป็นเบอร์แห่งการเมตตาค่ะครูให้เบอร์คุณนะคะไม่มีเครือข่ายค่ะเพราะเครือข่ายของเราเป็นเครือข่ายของความเมตตาคุณได้เบอร์โทรศัพท์แล้วนะทีนี้คุณอย่าเวิร์นเวอร์ว่า เบอร์โทรศัพท์ทําให้คุณป่วยเบอร์โทรศัพท์ทําให้คุณไม่มีเงินเบอร์โทรศัพท์ทําให้อย่างอย่างนี้มีคนมาทักว่าเบอร์โทรศัพท์หนูเป็นอย่างนั้นมีคนมาทักว่าเธอโทรศัพท์หนูเป็นอย่างนี้คุณมีเบอร์มงคลยิ่งกว่าเบอร์ที่คุณใช้จริงตอนนี้นะคะสองหกสองสี่เก้าห้าหกนะคะเป็นเบอร์มงคลมากค่ะลองดูค่ะเบอร์นี้คุณใช้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามทุกคนมันเหมือนเสริมกันน่ะมันเหมือนจิ๊กซอค่ะ เข้าใจเนาะเรามีน้ำหอมเกี่ยวกับการบูชาเทพเรามีเทเวสวุวรรณคุ้มครองเวลาเดินทางเรามีองค์พระพิคเนธเรามีองค์เทพทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคารพนับถือบูชามาเพื่อช่วยส่งเสริมชีวิตเราให้ดีทุกมิติแล้วจะแปลกอะไรที่เราจะมีเบอร์เมตตาไม่แปลกค่ะเบอร์เมตตาคือตัวเลขแห่งความเมตตานั่นแหละทุกคนเป็นตัวเลขเสริมชีวิตนะคะครูเชื่อว่าไม่มีใครเคยให้คุณ ะะแต่ครูอ่ะได้เบอร์นี้มาจากความเมตตาค่ะทุกคนได้จากการเรียนรู้การไปเรียนการรู้ศาสตร์นะคะแล้วครูอ่ะไม่ทําให้พวกคุณเหนื่อยเลยนะเบอร์นี้จะไม่ทําให้คุณเหนื่อยนะคะไม่มังกรไม่หงไม่อะไรทั้งสิน้นแต่คุณจะได้ตามกําลังของคุณจริงๆบางคนไปเอาเลขหงเลขมังกรแต่กําลังไม่ได้คุณรู้ไหมครูเคยเห็นแล้วเพื่อนครูก็เล่าให้ฟังเขาทําธุรกิจเล็กๆน้อยๆ ขายของอะไรธรรมดาแล้วเขาอะไปซื้อเบอร์แพงมากเป็นเลขมังกรเลขใหญ่เหนื่อยใส่ตัวแทบขาดแต่ไม่ได้รวยอะไรเลยเหนื่อยอย่างเดียวเพราะมันไม่มีพลังบุญนะคะมันยังไม่มีพลังบุญหนุนนํามันยังไม่มีมีพลังพอที่จะได้ใช้เลขหงมังกรครูค่ะในวันที่ครูเปลี่ยนตัวเลขเองครูยังไม่ใช้หงมังกรเลยเห็นไหมคะครูไม่ใช้หงมังกรเลยเพราะครูไม่อยากเหนื่อยครูบอกตัวเองว่าครูต้องรวยแบบ ไม่เหนื่อยง่ายๆสบายๆในศาสตร์ที่คุเรียนมานะคะคุเรียนศาสตร์ตัวเลขเรียนศาสตร์หมดูเรียน NLP นะคะทุกคนเรียน NLP เรียนกดแรงดึงดูดเรียนทุกอย่างค่ะ